สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับดิฉันยุรวรรณผิวหลงดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับหนังสือโลกของหนูแหวนค่ะ วันนี้เสนอตอนเครื่องฉุดรหัส เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ถึกถึกถึก เสียงดังนี้แว่วมาจากทุ่งนาบ้านลุงคง คงไอ้เครื่องนั่นแหละ หนูแหวนนึกในใจ เธอได้ยินข่าวลือว่า ลุงคงเข้าไปในกรุง ซื้อเครื่องอะไรมาที่ทำงานได้สารพัด หนูแหวนไม่ได้สนใจเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์มากนัก หาไม่ เธอก็คงวิ่งจือไปเสียแต่แรกที่ได้ยินเสียงแล้ว เธอคิดจะเดินไปที่โคกดินหาอะไรเล่น แต่ว่าเอ๊ะไปดูเจ้าเครื่องนั้นหน่อยจะดีกว่า หนูแหวนบ่ายหน้าไปทางเสียงนั้น แล้วเดินดุ่มๆไป แสงแดดแผดจ้าร้อนเหลือทน หนูแหวนเหลือบตาดูพระอาทิตย์อย่างเคืองๆ นึกในใจว่าถ้าหากได้เป็นเจ้าของจะเอาไปแช่น้ำสักหน่อย ที่ตรงนั้นดูเหมือนคนทั้งละแวกจะมารวมตัวกันอยู่ หนูแหวนค่อยๆเบียดแทรกเข้าไปจนอยู่ข้างหน้า เห็นเจ้าเปียกเจ้าแกละและหนูติ๋มพร้อมทีเดียว เสียงเครื่องยนต์ดังจนแสบแก้วหู ตัวเล็กนิดเดียวเล็กกว่าอีแตนที่บ้านเสียด้วยซ้ำ ทำไมถึงเสียงดังอย่างนี้ ดังไปไกลเท่าหมาหอนสองช่วง เสียงลุงคงคุยขโมงโฉงเฉงกับแข่งกับเสียงรถยนต์ แกหน้าบานภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นเจ้าของเครื่องวิเศษนี้ หนูแหวนนั้นฟังไม่ทันจับใจความ เราได้ว่าในเครื่องนั้นมีม้าอยู่สองตัว ม้าในนั้นมันกินน้ำมันเป็นอาหาร ไม่กินหญ้า เรี่ยวแรงมันช่างเยอะเสียจริง หมุนเอารหัสลิ้วไป พาเอาน้ำไหลสู้ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เจ้าดำว่าถีบได้เร็ว ยังไม่ได้เร็วเท่านี้ พ่อเคยทำเป็นที่ถีบเร็วได้ พักเดียวก็หอบซี่โครงรวน ทึกทึกทึก เสียงเครื่องยนต์ดังก้อง ถ้าเป็นอีแตนเห่าก็ให้ดังนานๆอย่างนี้ เป็นต้องโดนขว้างด้วย ร้องเอ่งไปแล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์นี้ไม่มีใครรู้สึกรำคาญมันเลย ลุงคงหน้าบานยิ้มระรื่น ทุกคนพากันนับถือแกขึ้นตั้งเยอะ ในฐานะที่มีเครื่องยนต์วิเศษ มีแรงมากยิ่งกว่าควายวัว เครื่องนี้มันเหมือนกับของวิเศษที่ตกลงมาจากสวรรค์ ต่อไปนี้พวกชาวบ้านก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยถีบรหัสแทบทั้งวัน เดินด้วยเครื่องเดียวมันก็ทำได้เสร็จ เร็วกว่าคนทั้งละแวกนี้ทำเสียด้วยซ้ำ เครื่องยนต์นี้มันช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน ทำงานก็เร็ว ตะโกนก็ดัง จนคนเองก็ต้องรู้สึกว่าตัวเล็กลง เหมือนม้าเข้าไปอยู่ข้างในนั้น หนูแหวนคิดอะไรออกอย่างหนึ่ง เธอแทรกคนออกมาวิ่งกลับไปบ้านโดยไม่มีใครสังเกต หนูแหวนกลับมาใหม่อีกตอนใกล้เที่ยง ใครๆเขาก็กลับบ้านไปกินข้าวกันหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เหลือแต่เธอกับเครื่องยนต์นั้น เธอดีใจนัก จะได้อยู่กับมันตามลำพัง จะได้ลูบได้คลำมัน โดยไม่มีใครมามองว่า เสียงเครื่องยนต์คงทำงานถึกถึกถึก เสียงดังสนั่นทีเดียว หนูแหวนเรียบๆเคียงๆใกล้เข้าไป เอื้อมมือจะเข้าไปแตะ อย่ามาโดนตัวฉันนะ เป็นเด็กเป็นเล็กเดี๋ยวจะเป็นอันตราย เสียงเครื่องยนต์ดุเอา หนูแหวนหดมือมองดูเจ้าเครื่องยนต์อย่างเคืองๆแล้วพูดว่า เธอเป็นเด็กเล็กๆ อย่ามาทำอวดดีนะ ฉันไม่ได้ตั้มต่อยอย่างที่เธอคิดหรอก ฉันเกิดจากต่างประเทศนะ